กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้อยู่กับผมนายเฟสดี้นะฮะวันนี้ผมอยู่ในเกม อันเดอร์เทล นะฮะใครที่ยังไม่ได้ไปดูตอนที่แล้วก็ไปดูกันด้วยนะฮะโอเคเรา มากลับมาที่ตรงนี้กันเลยนะฮะ ก่อน อ้าวเจอ monster ผมจะทำอะไรดี ไม่ผมไม่ใช้ item ไม่ใช้ item ผมจะ แอค มันปลอบใจ เรียบร้อย ผมชนะอย่างสันติ เดี๋ยวมาต่อยเจอ monster อีกแล้วครับโอเคผมจะปลอบใจเขานะฮะโอ้โหเขาก็เรียบร้อย เขาไม่เป็นอะไรแล้วโอ้โห ง่ายเกิน หิน ไม่ใช่ เขาเรียกโทรมากริ๊กกริ๊ก เอาริงริง อิง ทางขีดตรงนี้แล้วก็เฮ้ยเจอ monster อีกแล้วฮะท่านผู้ชมผมจะ Mercy นะฮะสเปรย์ ก็ไม่ได้โกงไปเดิม ริง โอเค แม่เขาเรียกเขาโทรบ่อยๆมากฮะ โทรบ่อยๆแบบนี้น่าจะ โทรไปทางไลน์แน่เลย ดึง ไม่ใช่เหรอ โอ้ย แย่แล้วผมเจอ monster ไม่ ทำอะไรดี เป็นเมอร์ ไม่ได้ คือผมไม่รู้ว่าแปลอะไรเลย ผมนั่ง เมอร์ซี่แล้ว ผมจะเล่นแบบ Mercy ก่อนนะฮะ ผมไม่อยากเจอแซนอะแต่ถ้าเล่น Mercy มันก็ต้องเจอฟาวี่ คือแบบไม่รู้จะทำอะไรดี ไม่ได้ ผมโอเค ผมพาคิดอันนี้ก่อนนะฮะ เมอร์ซี่ก่อน โอเค เห็นอันนี้ ผมจำได้เห็นอันนี้ผมจำได้เห็น ให้ฉันไปเหรอนี่ดีขยับให้ก็ได้ หินนี่ เจ้าหินขยับให้มันถูกทางดิ โอเค ขยับให้มันถูกทาง หิน เจ้าหิน โอเค เฮ้ย ผมใช้อะไรดีอะ เฮ้ย ผมใช้อะไรดี ผมจะเช็คก่อน โอ้โห แล้วปิด โอ้โห เฮ้ย การโจมตีแบบไหนกันนี่ ผมไปที่ปิดก่อนแล้วกันนะ อะไรสักอย่าง กูทำมันไปเรื่อยๆ ตอนนี้แปลตัวได้ยัง โอ้ย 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 โอเค โอเค แปลได้ยัง โอเค แปลได้แล้วนะฮะ โอเค ผมเจอจุดเซฟหนึ่ง เซฟ โอเค ผมน่าต้องแคสแค่นี้แหละ เพราะผมว่าผมเจอจุดเซฟแล้วนะ